นะครับ วันนี้
สวัสดีครับ
มาพบกับ
วันนี้นะครับพวกเราจะมานี่ดริปกาแฟกินนะครับ
อือฮึ
ดื่มกันนะครับ ที่ห้องเรียนนะครับ จะสอนชุมนุมพิเศษนะครับ เกี่ยวกับวิธีการดริปกาแฟโดยใช้นี่ครับเครื่องมือหมุนนะครับ
และ ขอขอดูเม็ดกาแฟนะฮะ
นี่เม็ดกาแฟนะครับ เราออกจากซองนี้นะครับ เม็ดกาแฟ เม็ดกาแฟออกจากซองนี้นะครับ
อืม
เป็นคั่วมาแล้ว
กล้องคอฟฟี่คั่วเรียบร้อยครับ
จากระนอง
อ่า
จากที่ไหนครับ
ทีนี้นะ จาก <laughs> ไม่รู้
ระนองระนอง
ระนอง อ๋อ ระนอง นะครับ ขั้นตอนการบดกาแฟนะครับ นี่อุปกรณ์นะครับ
อืม
ที่บดที่บดมือ
เอา
สสาธิต
หมุน
มือหมุนนะครับ ที่บดมือหมุน ก็เอาที่หมุนใส่นะครับ เพื่อให้มันกระชับมือ เอากาแฟออกใส่นี่นะครับ
จากนั้น
จากนั้นก็ ค่อยๆทุบนะครับ ถ้าทุบแรงมันจะมันจะพังนะครับ เราต้องค่อยๆทุบ
อืม
แต่ถ้ามีผ้าขาวเนี่ยเหมาะเลยนะครับ เครื่องนี้หาซื้อได้ทั่วไปนะครับ ตามร้านขายอุปกรณ์ดริปกาแฟ
เห็นเห็นหน้า
ลาซาด้าลาซาด้าเท่าไหร่
ลาซาด้าก็หลักร้อย แต่เราต้องค่อยๆทุบนะครับ
อย่างปราณีต
เพราะว่าส่วนส่วนนี้นะครับ จะทำให้กาแฟละละเอียดนะครับ ส่วนของก้นเครื่องดริปนะครับทำให้กาแฟละเอียดมากขึ้น
เรา
จุดละจุดหลักๆ
เราเราจะได้อะไรจากวิธีการนี้ครับ
เป็นไงครับ
เราจะได้กาแฟที่ละเอียดที่สุด
กาแฟจะละเอียดครับ เป็นผงเลยนะครับ ถ้าเราแบบค่อยๆไปนะครับ
แล้ว
อืม
เป็นการฝึกความอดทน
แล้วคาเฟอีนเป็นไงคาเฟอีน
แต่นี่ต้องจับกระชับหน่อยครับเนี่ย ถ้า
อ๋อ
ถ้าไม่มีอันนี้มันมันลื่นครับ
เป็นการฝึกความอดทน
อ๋อ
ใส่นี่ปั๊บ
ได้กล้ามด้วย
ใส่นี่ปั๊บกระชับเลย
Teacher Matias,
ได้กล้ามด้วย
what do you provide that?
เออ
Can you show Can you show the camera?
To make the process.
Show the camera.
เชื่อพี่แรกพี่แรก
Teacher.
พี่เชื่อ
You can use this one to make the process a little bit quicker.
เยอะ
ผู้ช่วยนะครับ ผู้ช่วยบาริสต้าเบิร์ด
เครื่องนี้ใช้ดีไหมครับครูเบิร์ต
ก็เริ่มเริ่มรู้สึกว่าเม็ดกาแฟแตกนะครับเป็นละเอียด
แล้วแล้วแขนรู้สึกไงครับ
เริ่มปวดแล้ว
อันนี้เป็นการเล่นฟิตเนสไปในตัว
เป็นการ weight training ด้วยนะ
พี่ต้องสลับกันแล้วผมไม่ไหวแล้ว
เอาคุณเอ๊ะเครื่องบดเครื่องนี้ใช้ได้ทั้งครัวเรือน
อันนี้สามารถใช้ใช้ได้กับทุกคนครับ
แบ่งกัน แบ่งกันออกกำลังกาย
ใครๆก็สามารถบดได้
แบ่งกันออกกำลังกาย
วิธีการใช้ยากไหมครับ
โอ้เริ่มแตกแล้ว เริ่มแตกแล้ว
จากที่เป็นเม็ดอย่างเดียว
ตอนนี้เป็นผงละเอียดนะครับ
เป็นการฝึกสมาธิเลยนะ ให้เป็นคนที่มีน้ำอดน้ำทน เหมาะกับทักษะอย่างหนึ่งที่
นี่ต้องทีๆอย่างนี้ด้วย
ครับ
ครับ
เหมาะกับผู้เรียน
ต้องซอยไปที
เหมาะเหมาะกับผู้เรียนในศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ด
ใช่
ว่าจะเปิดคลาสสอนบท บทกาแฟ จะมีคนมาเรียนกับผมไหมครับ
เป็นเสียงบทที่หนักแน่นมาก
ไม่ไม่ได้ดื่มแล้ววันนี้ไปเรียนเรียนแล้ว เอามาตั้งแต่เที่ยง
มาออกกำลัง
เห็นแล้วว่าต้องออกมั่งว่ะ
เป็น เป็นไปได้ก็
ต้องอันไหนที่มันละเอียดจะเอาออกมา
เป็นไปได้ก็ซื้อมาใช้นะครับ
มันสุดยอดมากเลยครับถ้าคุณโทรมาภายใน ยี่สิบสายแรก
เดี๋ยวส่งอันนี้ให้ฟรี ออกค่าส่งเอง
พร้อมกับไอ้ก้อนหินที่
ยังโหเม็ดก็เริ่มเลย
อ่า โอเคนะครับ ตอนนี้หลังจากทุบไปได้สักพักหนึ่งแล้ว เครื่องมือนี้ใช้ดีไหมครับครูเบิร์ตครับ
ดีครับ ซื้อครั้งเดียว
ซื้อครั้งเดียวใช้ได้ใช้ได้
ใช้ได้ตลอดเลยครับ
เบิร์ดเม็ดออกแล้ว
ตลอดนะครับ เยี่ยมเลยครับ
แต่แต่มันจะเปลืองกระดาษห่อหน่อยครับ
อ๋อ โอเค ใช้ดีนะครับ
ดีครับ
เป็นไง ดูดูดูกาแฟที่ได้เป็นไง โอ้โห ละเอียดนะครับ ดูนะครับ
สรุปแล้วอันนี้
ไปเลย
ถุงถุงเรายังไม่ได้คุณภาพครับ
อ๋อถุงยังไม่ได้คุณภาพ เอาเทเลยครับ
ทะลุแล้วไหม
อ่า นี่นะครับ กาแฟที่ได้นะครับ
มันเป็นเทคนิคฮะทุบข้างบนให้ออกตรงตูด
ใช่
เป็นเทคนิคส่วนตัวต้องฝึกครับ
ใช่
ฝึกเรื่อยฝึกเรื่อยๆ
มาดูนะครับ อ่า
ไปสู่กระบวนการชง
เดี๋ยวจะชงให้ดูนะครับ
โอ้โห
ว่า
ถุงยี่ห้อนี้ไม่ค่อยดีนะขาดง่ายไปหน่อยต้องค้นหายี่ห้ออื่น
เป็นถุงผ้านะครับ เป็นไงใช้ดีนะครับ เครื่องมือนี้ใช้ดีนะ
ถือว่าทนอยู่ครับ
ทนไหมฮะ
ครับทนครับแน่น
อ่า
บูมมันก่อน
วิธีการใช้นะครับนี่นี่ดูนะครับ
นี่นะครับ
โอ้โห นี่นะครับ
พี่น้ำร้อนไหมเนี่ย
อุ่นๆ น้ำอุ่น กาแฟอุ่น
น้ำ น้ำก็ไม่ค่อยจะร้อนแล้ว
ยังได้อยู่ในไอขึ้นแล้วไอได้
บูมมันออกขายแก๊ส
อืม เอานะ
โอ้โหบดหยาบวิ่งลงปรูดปรูดปรูดเลย
อืม โอ้โห
เอานับสิบวิเบิร์ด
นี่นะครับ เราได้กาแฟที่กินได้จริงๆนะครับเนี่ย นี่โดยโดยใช้เครื่องมือนะ ในเครื่องบดกาแฟมือนะ ใช้มือในการบดใช่ไหมฮะ
ต้องใส่อย่าลืมใส่นี่นะครับ
อ่า อย่าลืมใส่นี่นะครับ
เพื่อให้มันกระชับในการจับ
ใช่ เป็นวิธีการที่ถูกต้องนะฮะ
อ่ะ
อ่า หรือว่าใครมีวิธีการ
สี
วิ่งลงเลยอ่ะ
ใช้อย่างอื่นก็
มันนั่นน่ะนะ
คอมเมนต์มาเลยนะฮะ
ต้องละเอียดกว่านี้นะพี่
อ๋อนี่เคาะตรงนี้เป๊ะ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  อันนี้กดลง
หัวเทมหัวเทม
อันนี้หัวแบบกดนะ
เออหัวเทมถ้ากดมันก็จะหนาแน่นกว่านี้แล้ว
ใช่
เป็นโรบัสต้าครับ กาแฟที่แพงที่สุดในไทยตอนนี้
อืม กาแฟ
ช่างเข้ากันเหลือเกินกับวิธีบดดังกล่าว
ใช่ครับเครื่องมือนี้ใช้ได้ใช้ดีนะฮะ
เสียคุณภาพบด เสียคุณภาพกาแฟหมดเลย
โอเคนะครับ ตอนนี้เราได้กาแฟกินแล้วนะครับอ่า
อันนี้คือแบบห้าแก้วเล็ก หนึ่งหม้อ จริงๆมันต้องนับยี่สิบวิ
อืม อันนี้ได้
ไม่ยี่แล้ว
อันนี้ได้ประมาณห้าแก้วเนาะ
ห้าแก้วแก้วเล็ก
แก้วเล็กนะครับอ่าโอเคนะครับ นี่คือวิธีการนะครับ
เนี่ย